เอ เต ชิน แอนด์ผู้สี่เพื่อนซีที่ผูกพันกันมาตั้งแต่เด็ก เสียงหัวเราะ ความสุขสน และใจรักในการผจญภัย คือสิ่งที่ร้อยเรียงพวกเขาไว้ด้วยกัน ปีนี้การผจญภัยจะพาพวกเขาสู่ใจกลางธรรมชาติที่ไม่เคยสำรวจมาก่อน
ฉันเจอแผนที่ที่บอกทางไปสู่แม่น้ำที่เล่าลือกันว่า ถูกลืมชาวบ้านบอกว่ามีวิญญาณโบราณและเทพเจ้าที่ถูกลืมคอยปกป้องผืนน้ำแห่งนี้ เสียงหัวเราะดังก้อง ขณะที่พวกเขากำลังเก็บอุปกรณ์ทุกชิ้น คือสัญญาแห่งการผจญภัยความตื่นเต้นอบอวลอยู่ในอากาศ ขณะที่พวกเขายกเรือแคนูลงน้ำสายหมอกยามเช้า ปกคลุมแม่น้ำคล้ายกับม่านหมอกแห่งสรวงสวรรค์ทุกแรงที่พายพวกเขากำลังทิ้งความคุ้นเคยไว้เบื้องหลัง และก้าวเข้าสู่ความโอบกอดอันแปลกใหม่ของสิ่งที่ไม่รู้จักการผจญภัยครั้งนี้ จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาลแน่
วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว สลับกับการพายเรือ การสำรวจและแบ่งปันเรื่องราวกันฟังใต้ท้องฟ้ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยดวงดาว ระยิบและระยับแม่น้ำคือผู้นำทางพวกเขาลัดเลาะไปตามป่าทึบและทุ่งหญ้าที่อาบไปด้วยแสงแดด ยิ่งเดินทางลึกไป พวกเขายิ่งรู้สึกสิ่งบางอย่างเฝ้ามองอยู่บางสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ส่งเสียงกระซิบผ่านไม้แห่ และเสียงร้องอันแปลกประหลาดของนกที่มองไม่เห็นเย็นวันหนึ่ง พวกเขาตั้งแคมป์บนเกาะเล็กๆกลางแม่น้ำดวงอาทิตย์อัสดงอัสดงแต่งแต้มท้องฟ้าเป็นสีส้มเพลิงและสีม่วงเข้มเมื่อความมืดเข้ามาเยือน ความตึงเครียดก็แผ่ซ่านออกมา เสียงกระซิบของสายลมดูเหมือนจะแฝงที่พวกเขาไม่เข้าใจเงากองไฟเต้นรำอย่างน่าขนลุกแบรนลำแปรเป็นกระหลุมอังประหลาดพวกเขารู้สึกถึงความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในป่า และความเงียบที่ไม่เคยเงียบจริง
เขาเล่ากันว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งจมน้ำตายในแม่น้ำแห่งนี้เมื่อหลายปีก่อน เขาเป็นนักว่ายน้ำที่เก่ง แต่กลับถูกแม่น้ำดูดกลืนหายไป ไม่เคยโผล่ขึ้นมาอีกเลย
คนอื่นๆก้มหน้าเข้ามาใกล้ ต่างก็ตื่นเต้นกับเรื่องที่ชินแล้ว
บางคนบอกว่าวิญญาณของเขายังคงวนเวียนอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ และจะแก้แค้นคนที่บังอาจรบกวนหลุมฝังศพใต้น้ำของเขา กองไฟส่งเสียงแตกปริยะ ประกายไฟลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เหมือนหิ่งห้อยที่หวาดกลัว ทุกคนนั่งเงียบ ต่างจมอยู่กับความคิดของตัวเอง ความเงียบถูกทำลายลงด้วยเสียงกองไฟ และเสียงร้องไกลๆของนกกลางคืน
เช้าวันรุ่งขึ้นความรู้สึกไม่มั่นคงใจปกคลุมพวกเขา เหมือนหมอกหนาดวงอาทิตย์ที่เคยเป็นภาพที่น่ายินดีกลับไม่ให้ความอบอุ่นใดๆแม่น้ำที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งแห่งความเงียบสงบบัดนี้กลับให้ความรู้สึกที่น่ากลัว พวกเขาเก็บข้าวของกันเงียบ ความร่าเริงก่อนหน้านี้ ความร่าเริงก่อนหน้านี้ ถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะจบทริปนี้ พวกเขาผลักเรือออกจากเกาะใบพายตัดผ่านพื้นน้ำด้วยความเร่งรีบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม่น้ำดูเหมือนจะต่อต้านกระแสน้ำพัดต้านพวกเขาอย่างรุนแรง เสียงหัวเราะหายไป ถูกแทนที่ด้วยเสียงกระเด็นของใบพายและเสียงหอบหายใจไทยทันใดนั้น เรือแคนูที่เตและเธอเง แกนั่งอยู่ก็ชนเข้ากับโขดหินใต้น้ำที่ซ่อนอยู่ใต้กระแสน้ำเชี่ยวกรากเรือแคนูลำทำให้ทั้งคู่ตกลงไปกระแส อำที่โหมกระหน่ำอีกสองลำมองด้วยความหวาดผวา ขณะที่เพื่อนของพวกเขากำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากกระแสน้ำที่โหดร้ายและเย็นเยียบ